ฝูงหมีบาบูน หรือชักมาเนี่ย จะมีจ่าฝูงตัวผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นผู้นำเด็ดขาดเลย ใช้การข่มขู่เพื่อรักษาอำนาจ แล้วก็ปกป้องฝูง
ใช่ค่ะ ซึ่งโครงสร้างแบบนี้อาจจะเหมาะกับสภาพแวดล้อมที่มีทรัพยากรจำกัด หรือว่ามีการแข่งขันสูงนะคะ มันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง
ขณะที่ข้อมูลอีกส่วน พูดถึงลิงบาบูนที่เรียกว่าลิงบาบูนแคเมรูน ซึ่งอันนี้อาจจะหมายถึงพันธุ์กินีหรืออนูบิสก็ได้นะครับ พวกนี้จะเน้นการป้องกันตัวร่วมกันเป็นกลุ่ม เวลาเจอศัตรู
ถูกต้องค่ะ มันก็สะท้อนให้เห็นความยืดหยุ่นในการปรับตัว แต่ว่านะคะ ไม่ว่าโครงสร้างจะเป็นแบบไหนเนี่ยลำดับชั้นท้องในหมู่ตัวผู้และตัวเมีย ก็ยังคงสำคัญมากๆอยู่ดีค่ะ ตัวเมียที่แบบว่าเป็นที่โปรดปรานของจ่าฝูง หรือลูกๆของเธอก็จะมีสิทธิพิเศษมากกว่าตัวอื่น
ครับ พอพูดถึงจ่าฝูง การต่อสู้แย่งชิงอำนาจ มันก็ต้องนึกถึงชื่อเสียงด้านความดุร้าย ที่ข้อมูลก็เน้นย้ำบ่อยๆ เหมือนกัน